นี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทำความรู้จักกับหญ้าชนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าหญ้าพันงูเขียวนะครับนะครับ แต่ทีนี้ผมก็จะพูดถึงสรรพคุณที่ ในที่นี้ว่า เบื้องต้นเอามาใช้อะไรบ้างนะครับ ใช้เป็นยาขับพิษร้อน ถอนพิษไข้ก็มีอีกข้อหนึ่งก็คือทั้งต้นเป็นยารักษาโรคเกี่ยวกับปวดข้อนะครับเขาจะเอาทั้งต้นทั้งห้าเลยนะครับเขาเรียกว่าทั้งห้า ใบใช้เป็นยาทารักษา ฝีหนอง ส่วนต้นสดเนี่ยใช้ตำพอกบริเวณที่แผลเป็นอักเสบ ถ้าใครมีแผลเปื่อยเป็นฝีเป็นหนองหรือพิษ อักเสบจากอาการปวดบวมนะครับ ก็ใช้ใบสดตำพอกนะครับ ถ้าใครปวดข้อทีนี้ถ้าใครปวดข้อให้ใช้ทั้งต้นเลยนะครับ ตำตำตำให้ละเอียดและทาถูนวดรักษาบริเวณปวดเมื่อยตามข้อนะครับ ใช้ร่วมกับ ยาตัวอื่นๆนะครับ ทีนี้หากนำมาใช้ทาภายนอก ให้นำมาตำพอกบริเวณที่มีอาการ นั้นๆนะครับผมสำหรับต้นพันงูเขียวเนี่ยจะเป็นหญ้าเกิดขึ้นอยู่ตามป่าข้างทางทั่วไปนะครับ จะมีดอกสีม่วงๆนะครับ จะมีช่อเหมือน งูเขียวอะไรอย่างเงี้ยที่เขาพูดกันนะครับ เขาก็จะใช้ได้ทั้ง แห้งและก็สดนะครับ ตามกรรมวิธีต่างๆสรรพคุณต่างๆนะครับ ครับ สวัสดีครับผม
มีส่วนผสม อยู่ในสมุนไพรเอ็นยืด จึง
ข้อแนะนำน้ำมันสมุนไพรอาจารย์โรด ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอมชื่นใจ มีไว้ประจำบ้านเป็นของฝากสำหรับคนที่เรารัก สนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า ของเขาดีจริงๆนะ จะบอกให้